อ่าสวัสดีค่ะนักเรียนเนาะอ่ะตรงนี้คุณครูมาขอต่อตัวอย่างที่สามนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งตัวอย่างที่สองไปแล้วเนาะยังอยู่ที่เรื่องการหาปริมาตรของพีระมิดใช่ไหมคะเนาะอ่ะโอเค ไปต่อตัวอย่างที่สามโจทย์บอกว่าไงคะบอกว่าหาปริมาตรหาปริมาตรลูกหาปริมาตรของพีระมิดฐานสามเหลี่ยมด้านเท่าไฮไลท์ตรงที่ว่าสามเหลี่ยมด้านเท่าเนาะแล้วก็มีฐานยาวด้านละสิบนิ้วสูงสิบแปดนิ้ว อ่ะนักเรียนมาดูรูปเลยลูก รูปเนี่ยฐานต้องเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าเนาะสามเหลี่ยมด้านเท่า ซึ่งด้านแต่ละด้านของสามเหลี่ยมด้านเท่ายาวเท่าไหร่คะ ยาวเท่ากับสิบนิ้วอ่ะสามเหลี่ยมด้านเท่ายาวเท่ากับสิบนิ้วใช่ไหมคะ ทีนี้บอกมาอีกว่าความสูง ความสูงของสามเหลี่ยมด้านเท่าตรงนี้เท่ากับสิบแปดนิ้วนะคะ โจทย์ต้องการหาปริมาตร โอเค เริ่มเลยค่ะ วิธีทำ นักเรียนคะ ปริมาตรของพีระมิดเท่ากับอะไรนะ ปริมาตรของพีระมิดเท่ากับอะไรเอ่ย เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามคูณ พื้นที่ฐานแล้วก็คูณอะไรลูก คูณความสูง เก่งมากค่ะ ใครจำได้สุดยอดเลย โอเคเนาะ อ่ะ ต่อมา ได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บนักเรียนก็ไปต่อเลยค่ะ แทนค่าเลยหนึ่งส่วนสามพื้นที่ฐานคำว่าพื้นที่ฐานคือนักเรียนมาดูฐานลูกฐานมันเป็นรูปอะไรนะคะ ถ้าสมมุติว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็จะใช้ด้านคูณด้านใช่ไหมคะสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้างคูณยาวแต่ตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าลูก ตรงพื้นที่ฐานเราก็เลยจะกลายเป็นอะไรลูกสามเหลี่ยมด้านเท่า ติ๊กตอกติ๊กตอกอืมข้อนี้แบบยากนิดนึงเนาะอ่ะไม่เป็นไร พื้นที่ฐานของสามเหลี่ยมด้านเท่าตรงนี้ต้องเป็นรูทสามโอ้โหบางคนรูทสามเลยเหรอคะรูทสามส่วนสี่คูณอยู่กับด้านกำลังสองลูก โอเคนะอ่ะต่อมาความสูงความสูงให้มาแล้วค่ะเท่ากับสิบแปดนิ้วก็แทนสิบแปด โอเคเนาะบางคนเจอรูทตกใจเลยไม่เป็นไรนักเรียนค่อยๆทำนะคะอ่ะไปต่อก็จะได้หนึ่งอ่าเท่ากับหนึ่งส่วนสามคูณ รูทสามส่วนสี่เหมือนเดิมค่ะรูทสามส่วนสี่ด้าน ด้านก็คือด้านแต่ละด้านของเอ่อ สามเหลี่ยมด้านเท่านักเรียนด้านแต่ละด้านก็คือเท่าไหร่ลูกสิบใช่ไหมคะก็คือคูณสิบแต่ว่าเป็นสิบกำลังสอง แล้วก็คูณสิบแปดโอเคนะคะ ต่อมาคิดเลขค่ะไม่ได้ยากเนาะอ่ะคิดเลขอะไรตัดทอนกันได้นะคะตัวส่วนตรงเนี้ยสาม หนึ่งเป็นสาม สามอะไรได้สิบแปด สาม หก สิบแปดถูกไหมลูกอ่ะสามตรงนี้หายไปแล้ว สี่ตัดได้ไหมอ่ะนักเรียนคะถ้าเป็นสิบคูณสิบตรงเนี้ยตรงเนี้ยเท่ากับหนึ่งร้อยถูกไหมลูกตรงเนี้ยมันจะเป็นหนึ่งร้อยถูกไหมคะทีนี้คุณครูสี่ตัดหนึ่งร้อยได้ไหมน่าจะได้อยู่เนาะสี่ตัดหนึ่งร้อย สี่ หนึ่งเป็นสี่ สี่อะไรได้หนึ่งร้อย สี่ ยี่สิบห้าลูก โอเคปะเนาะมสามแล้วเนาะต้องตัดทอนเนาะแสดงว่าครูเหลือแค่อะไรหนึ่งส่วนหนึ่งก็คือหนึ่งถูกไหมลูกฝั่งนี้ก็คือรูทสามส่วนหนึ่งก็คือรูทสาม ถูกไหมคะรูทสามต่อไปยี่สิบห้าลูกยี่สิบห้าคูณกับอะไรคะยี่สิบห้าคูณหก ยี่สิบห้าคูณหกเท่าไหร่คะ ถ้ายี่สิบห้าคูณสี่ก็คือหนึ่งร้อยถูกไหมลูกยี่สิบห้าคูณหกก็คือร้อยอะไรลูกหนึ่งร้อยห้าสิบนักเรียนคะคำตอบข้อนี้เราตอบได้สองแบบนะลูกเนาะหนูจะตอบเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบรูทสามก็ได้แต่ถ้าเกิดบางคนว่าครูคะมันไม่สวยงามอ่ะรูทสามหนูรู้ค่าค่ะรูทสามคือเท่าไหร่ลูกรูทสามเนี่ยค่าประมาณมันอยู่ที่เท่าไหร่คะ ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง ถูกไหมคะ เนาะโอเคอ่ะถ้าเรารู้ค่าก็อ่ะลองแทนให้สวยงามก็ได้เนาะอ่ะก็เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบรูทสามก็คือคูณอยู่กับ หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง โอ้โหบางคนบอกครูคะทศนิยมเลยเหรอคะอ่ะไม่เป็นไรครูช่วยคิดเนาะหนึ่งร้อยห้าสิบคูณ หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง ได้ สองร้อยห้าสิบเก้าจุดแปดลูก โอเคนะคะเนาะแต่ทีนี้ถ้าเกิดบางบางทีเนี่ยคุณครูอาจจะแบบให้ตอบอยู่ในรูปค่าติดรูทได้ก็อาจจะตอบแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบรูทสามก็ก็ก็ได้เหมือนกันนะคะบางทีเนาะอ่าโอเคทีนี้เราได้แล้วว่าปริมาตรของพีระมิดรูปนี้เท่ากับ สองร้อยห้าสิบจุดแปด อ่ะหนูก็สรุปให้คุณครูนิดนึงเนาะอ่ะก็จะได้ว่าดังนั้นนะคะ ดังนั้นปริมาตร ปริมาตรของ พีระมิดนะคะ โจทย์หาอะไรก็สรุปตามนั้นลูกปริมาตรของพีระมิดนะคะคือหรือว่าใช้คำว่าคือหรือเท่ากับก็ได้เนาะสองร้อยห้าสิบเก้าจุดแปดลูก หน่วยเป็น ถามปริมาตรหน่วยเป็นลูกบาศก์ลูกลูกบาศก์อะไรเอ่ยลูกบาศก์นิ้วโอเคนะคะ โอเค ทันไหมเอ่ยเนาะอย่างที่คุณครูพูดบางคนคิดได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบรูทสามลูกบาศก์นิ้วก็ได้เหมือนกันไม่ผิดนะคะแต่บางทีคุณครูก็อาจจะกำหนดมาให้ว่าไอ้รูทสามเท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง นะหนูก็อาจจะคูณเพิ่มขึ้นไปนิดนึงเนาะอ่ะโอเค โอเคนะคะ ทันไหมเอ่ยจะทันไหม อ่าโอเคนะคะต่อมาเป็นตัวอย่างที่สี่ลูก ตัวอย่างที่สี่ไฮไลท์อยู่ที่ตัวอย่างที่สี่ค่ะตัวอย่างที่สี่อาจจะดูไม่เหมือนข้ออื่นไม่เหมือนข้ออื่นยังไงนักเรียนดูค่ะพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีปริมาตรสองร้อยห้าสิบหกลูกบาศก์เซนติเมตรมีฐานยาวด้านละแปดเซนติเมตรหาความสูงอ้าวโจทย์ให้ปริมาตรมาแล้วลูกแต่โจทย์กลับต้องการหาความสูงค่ะอ้าวครูคะหนูจะทำยังไงคะปกติหนูจะหาแต่ปริมาตรใช่ไหมลูกเนาะอ่ะไม่เป็นไรนักเรียนคะ อย่างนี้ค่ะเขาบอกว่าการที่เราจะหาคำตอบเกี่ยวกับรูปทรงเรขาคณิตสามมิติ ไม่ว่าจะเป็นรูป พีระมิดหรือว่าทรงกลมทรงกระบอกอะไรอย่างเงี้ยเราเราให้ง่ายก็คือเราวาดรูปขึ้นมาก่อนเราจะเห็นภาพชัดเจนอ่ะลุงขอวาดพีระมิดรูปนี้ขึ้นมาก่อนนะคะอ่ะ สมมติว่าคุณวาดพีระมิดขึ้นมาอ่ะพีระมิด อืมเขาบอกว่าฐานต้องเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสลูกเนาะครูคะคุณครูวาดรูปไม่ไม่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยค่ะเนาะ อ่ะ ขออภัยนะคะแป๊บนึงเนาะปึ๊บถ้าหนูมีไม้บรรทัดใช้ไม้บรรทัดนะ จะได้มองเห็นภาพปึ๊บอ่ะประมาณนี้อ่ะมองให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะ <laughs> อ่ะโอเคไปต่อนะคะคุณครูก็จะวาดเป็นพีระมิดอ่ะปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บพีระมิดคุณครูอาจจะเอียงเอียงหน่อยไม่เป็นไรเนาะคือให้มันเห็นภาพนะคะเนาะคุณครูก็ศิลปะอาจจะไม่ใช่เกรดสี่นะ <laughs> เนาะอ่ะไปต่อทีนี้เขาบอกว่ามีฐานเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสลูก มีคำว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะแล้วก็มีฐานยาวด้านละแปดค่ะนั่นหมายความว่าแต่ละด้านของสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี้ยจะยาวด้านละแปดอะไรลูกแปดเซนติเมตรถูกไหมคะ เนาะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละแปดเซนติเมตรเนาะ อ่ะโอเคแสดงว่าตรงนี้คือฐาน ฐานยาวด้านละแปดเซนติเมตรถูกไหมคะซึ่งโจทย์ถามหาอะไรโจทย์ต้องการหาความสูงลูกสูงก็คือสูงตรงนะคะสูงตรง อ่ะโอเคสูงตรงก็จะได้ว่าตรงนี้ค่ะตรงนี้คือความสูง ปึ๊บอ่ะ กว่าจะแบบไม่ได้สวยมากเนาะพอมองเห็นไหมคะ อ่ะตรงนี้คือสูงค่ะซึ่งโจทย์ต้องการหาความสูงลูกสูงเท่ากับอะไรอันนี้คือสิ่งที่โจทย์ต้องการ แต่โจทย์กลับให้ปริมาตรมาแล้วลูกปริมาตรของพีระมิดรูปนี้เท่ากับเท่าไหร่คะ ปริมาตรของอ่ารูปนี้เท่ากับสองร้อยห้าสิบหกลูกบาศก์เซนติเมตรแต่โจทย์ต้องการ หาความสูงลูก เนาะสูงเท่าไหร่อ่ะไม่เป็นไรค่ะอันดับแรกคือหนูก็วิธีทำขึ้นมาก่อนเลย วิธีทำก็คือ solution วิธีทำก็คือปริมาตร ปริมาตร ของ พีระมิดเท่ากับอะไรนะ ปริมาตรของพีระมิดก็คือเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามคูณพื้นที่ฐานคูณสูงใครที่ดูวิดีโอแล้วตอบคุณครูไปด้วยนะขอให้ได้เกรดสี่ทุกวิชาเลยเพียงนะคะตอบไปด้วยเนาะดูไปด้วยพูดไปด้วยนะลูกเนาะอ่ะไปต่อโจทย์เขาบอกแล้วว่าปริมาตรของพีระมิดรูปนี้เท่ากับสองร้อยห้าสิบหกนั้นฝั่งซ้ายมือหนูแทนเลยค่ะ สองร้อยห้าสิบหกลูก ต่อมาหนึ่งส่วนสามเหมือนเดิมพื้นที่ฐานเป็นสี่เหลี่ยมเลยลูกสี่เหลี่ยมจัตุรัสโจทย์เขาให้มาแล้วนี่คะจะรู้แสดงว่าสูตรเราต้องเป็นด้านคูณเลยลูกด้านคูณด้านถูกไหมคะอ่าแสดงว่าพื้นที่ฐานตรงนี้ก็เป็นด้านคูณด้านด้านคูณด้านตอนนี้เรามาถึงตัวอย่างที่สี่แล้วเนาะรู้แล้วเนาะแต่ละด้านยาวเท่าไหร่คะยาวแปดแทนแปดไปเลยเนาะ โอเคปะ พื้นที่ฐานก็คือด้านคูณด้านเนาะซึ่งยาวเท่ากับแปดก็คือแปดคูณแปดต่อมาสูง สูงเท่ากับเท่าไหร่ไม่รู้ไงคะครูคะสูงคือสิ่งที่โจทย์ต้องการถ้ารู้หมดนี่จะหาอะไรเลยคะเนาะอ่ะโอเค ไปต่ออ่ะคิดเลขค่ะ ติ๊กตอกติ๊กเอ้ยข้อนี้ไม่ยากนะคุณครูมองแล้วตัวเลขสวยงามเนาะเรียนสังเกตสามลูกหนึ่งส่วนสาม สามอยู่ฝั่งเนี้ยเหมือนสามมันหารอยู่ใช่ไหมลูกย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งก็กลายเป็นอะไรลูกกลายเป็นคูณถูกไหมคะก็เป็นสอง ห้า หกคูณอยู่กับอะไรคะคูณกับสามถูกไหมลูกโอเคไหมคะฝั่งนี้ แปด คูณแปดตรงนี้มันเหมือนคูณอยู่ถูกไหมลูกถ้าย้ายลงมาเนี่ยย้ายมาอีกฝั่งนึงมันเหมือนต้องกลายมาเป็นหารถูกไหมคะแปดคูณแปดคุณครูย้ายแปดคูณแปดมาเลยอ่ะคุณครูคะทำไมไม่คุณครูไม่คูณเหรอคะแปด แปด หกสิบสี่ก็ได้นี่อ่ะดูซิทำไมคุณครูถึงไม่คูณนักเรียนคะอย่างนี้ค่ะคือเราจะคูณเลยก็ได้นะแปดคูณแปดเป็นหกสิบสี่ย้ายลงมาก็เป็นหกสิบสี่หารถูกไหมลูกคือมันอยู่ฝั่งนี้มันคูณถูกปะถ้าย้ายลงมาก็คือหารตรงนี้สามมันหารอยู่ย้ายขึ้นไปก็กลายเป็นคูณทำไมคุณครูถึงไม่ไม่คูณเลยเพราะคุณครูมองอย่างนี้ลูกครูต้องการที่จะตัดทอนนะคะเพราะว่าเรามสามแล้วเนาะเวลาสอบโอเน็ตอะไรนู่นนี่นั่นเราก็ต้องใช้การตัดทอนนะมันบางทีคณิตศาสตร์มันต้องเล่นกับเวลา นะคะอ่ะคุณครูมองแปด แปด หนึ่งเป็นแปด แปดอะไรได้ยี่สิบห้า แปดเท่าไหร่ลูก แปด สาม ยี่สิบสี่ใช่ไหมลูกทดไปอีกหนึ่ง แปดได้สิบหก แปด สอง สิบหกเหลือสามสิบสองลูกคุณครูตัดทอนอีกแปดกับสามสิบสองได้ไหมได้แปด หนึ่งเป็นแปด แปดอะไรได้สามสิบสอง แปด สี่ สามสิบสองถูกไหมลูกอ้าวง่ายแล้วแสดงว่าตอนนี้ตัดทอนแล้วตัวเศษเนี่ยเหลือแค่หนึ่งคูณเอ้ยขอโทษค่ะตัวส่วนก็คือหนึ่งคูณหนึ่งเนาะแต่ตัวเศษก็คือมีสี่กับสามถูกไหมลูกสี่ สามก็กลายเป็นอะไรคะเป็นสิบสองเท่ากับความสูงจบแล้วอ่ะง่ายมากเลย เนาะอ่ะก็สรุปเลยค่ะดังนั้นนะคะดังนั้น พีระมิดทำไมลูก พีระมิดสูงเท่าไหร่คะ สูง อ่ะเท่ากับก็ได้ พีระมิดสูงเท่ากับสิบสองหน่วยเป็นอะไรลูก เซนติเมตรนะคะเพราะว่าโจทย์ให้เป็นเซนเราก็ตอบหน่วยเป็นเซนถูกไหมคะเพราะว่าโจทย์บอกว่านี่ไงปริมาตรเท่ากับสองร้อยห้าสิบลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะยาวด้านละแปดเซนดังนั้นความสูงก็ต้องเป็นเซนติเมตรเหมือนกัน โอเคนะคะพอจะเข้าใจไหมเอ่ยได้ไหมคะเนาะนักเรียนคะหนูพยายามเปิดดูหลายๆรอบก็ได้นะลูกเนาะใน YouTube เปิดหลายๆรอบก็ได้ นะคะเดี๋ยวยังไงก็ไปที่แบบฝึกหัดเลยเนาะ ยังไงเดี๋ยวเราเจอกันในคาบมิตรนะคะได้ไม่ได้ยังไงมาคุยกันเนาะอาจจะให้ครูอธิบายเพิ่มเติมก็แจ้งได้ในคาบมิตรที่จะเจอกัน